ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรามาดูแนวทางเลขฮานอยกันต่อนะคะเดี๋ยวเบิ่งผลของเมื่อวานกันก่อนเนาะจ้าเนาะ เลขฮานอยผลของเมื่อวานเนาะจ้า เมื่อวานเก้าไหลเนาะจ้าเนาะ เมื่อวานเก้าไหล เจ็ดบ่มาเลยเนาะจ้าเนาะ แอดมินว่าเจ็ดน่าจะมานะเมื่อวานนี้เนาะ เด่นล่องเฮากะมาเมิดเนาะจ้า แต่ว่าเลขในตารางบ่มีชุดจับเนาะจ้าเนาะ เข้าที่สองหนึ่งโตกลับเนาะจ้ะ รอบปกติเนาะจ้ะเนาะ เข้าชุดเดียว เข้าที่ชุดเด่นโตเจาะเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งแนวทางฮานอยมื้อนี้กันต่อเลยเนาะจ้าเลขเด่นในตารางนะคะ หกเจ็ดสามสี่เก้าศูนย์นะคะ เด่นหกและรองเจ็ดนะคะ จับวินชุดเด่นนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจแอดมินด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ต่อไปที่ชุดกันนะคะ ชุดเด่นนะคะก็จะมี หก เจ็ด หก สาม หก สี่ หก เก้า หก ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ นะคะ ชุดกันนะคะก็จะมี สาม สี่ สาม เก้า สาม ศูนย์ สี่ เก้า สี่ ศูนย์ แล้วก็ เก้า ศูนย์ นะคะ ต่อไปแอดมินจะเน้นให้นะคะ ตัวเน้นตัวเจาะเนาะจ้ะเนาะ ท่านใดสิสั่งปลาแห้งเพิ่มเติมกะ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่ง ห้า เก้า เก้า นะคะ ทักแอดไลน์แอดมินเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ